สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับหน่วยบนนะครับแนวทางดับหน่วยบนมีเข้าและมีหลุดลองมาดูสูตรและพิจารณาตัวเลขนะครับว่าชื่นชอบหรือว่าไม่ชอบก็ลองพิจารณาดูว่าจะได้ตัวเลขอะไรในส่วนของเอ่อเลขดับนะครับสูตรหน่วยล่างคูณด้วยสามบวกหนึ่งคงที่หน่วยล่างคูณด้วยสามบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับก็จะเป็นหกคูณด้วยสามนะครับหกคูณสามเป็นสิบแปดนะครับก็สิบแปดเอาแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าดับมาที่นะครับหนึ่งนะครับหนึ่งสิงหานะครับมาที่หนึ่งดับที่เก้า เก้าไม่มาสิบหกสิงหาดับที่เก้ามาที่เจ็ด เก้าดับอยู่นะครับหนึ่งกันยาห้าดับมาที่หก ห้าดับอยู่แล้วก็สิบหกกันยาสามดับมาที่สอง สามดับอยู่นะครับและก็หนึ่งตุลาสองดับมาที่ห้า สองดับอยู่แล้วก็สิบหกตุลาแปดดับหลักหน่วยบนแปดไม่มาหลักหน่วยบนตรงนี้เป็นแค่แนวทางนะครับแนวทางนะมีเข้าและมีหลุดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ